ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มยอดวิวนะของคลิปวิดีโอ TikTok นะสำหรับคนที่มียอดวิวน้อยนะครับต้องการที่เพิ่มยอดวิวก็สามารถเพิ่มนะครับยอดวิวตามผมได้เลยนะ ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM-TH เนาะส่วนในการเข้ามาก็ง่ายๆเลยสามารถ search ไปว่า KMM-TH นะหรือว่าจะคลิกเข้ามานะครับในข้างล่างคลิปนี้ได้เลยเป็นการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์กันได้เลยนะจะได้ไม่ search หาให้ยุ่งยากนะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในนี้เขาใจเราลงชื่อใช้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้วสามารถกดลงชื่อใช้กันไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตัวนี้เลยนะฮะ ก็เอาชื่อผู้ใช้งานใส่ลงไปนะครับอีเมลนะชื่อจริงนามสกุลนะตัวนี้ก็มันใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยก็ได้นะก็มั่วมาเลยก็ได้นะจะคิดมากกันเลยนะต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะรหัสผ่านตัวนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันให้ดีเลยทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กไปที่ใช้โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับเพื่อยืนยันว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติหรือว่าบอทนั่นเองนะแล้วกดสมัครสมาชิกไปเลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google ก็สามารถสมัครใช้งานโดยบัญชี Google โดยบัญชี Gmail Google ด้านล่างตัวนี้ไปเลย โดยการสมัครที่เรียบร้อยแล้วก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านมาดูการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปเลยส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปก็กดลงชื่อใช้ที่ Google ด้านล่างตัวนี้ไปเลยนะฮะก็กดลงชื่อใช้มาเลย โดยการกดลงชื่อใช้มาแล้วนะตอนนี้เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราเลือกใช้กันเลยนะครับตรงนี้จะมีประกาศด้วยนะตรงนี้ก็อย่าลืมอ่านกันนะจะเป็นประกาศแจ้งอัปเดตบริการนั่นเองนะจะเป็นปิดปรับปรุงนะบริการคอมเมนต์ของ Facebook นั่นเองครับก็ปิดปรับปรุงชั่วคราวนั่นเองนะตัวนี้ก็บริการอื่นก็ยังใช้งานได้อยู่นะก็ไปใช้งานบริการอื่นก่อนนะครับ ก็ปิดกันไปก่อนนะตัวนี้ เห็นไหมจะมีหลายแพลตฟอร์มเลยนะจะมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter SEO ก็สามารถเลือกใช้กันได้นะครับตัวนี้ผมจะเลือกใช้นะครับแพลตฟอร์มของ TikTok นะก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้เลยจากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกใช้กันเลยนะจะเป็นหมวดหมู่ของ TikTok นั้นหมดเลยก็สามารถเลือกใช้กันได้นะครับ ตัวนี้มาเริ่มที่เพิ่มยอดวิวนะตัวนี้เลยนะก็เพิ่มยอดวิว TikTok ตัวนี้ก็เลือกไปเลยนะครับจากนั้นก็จะมีบริการตรงนี้นะให้กับเราได้เลือกใช้หลายบริการกันเลยจะมีหลายราคาให้เราเลือกนะฮะก็สามารถเลือกใช้กันได้นะครับตรงนี้ผมเลือกที่บริการอันแรกเลยนะเพิ่มยอดวิวตรงนี้ก็เลือกไปเลย จากนั้นก็จะมีคำอธิบายตรงนี้ครับเราได้อ่านการเป็นคำอธิบายหรือไม่สักคำบอกเราตรงนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นการมาลิงก์ก็คือไปลิงก์ของคลิป วิดีโอ TikTok มาเลยนะครับก็ไป Copy ลิงก์คลิปไปเลยนะครับก็ Copy ลิงก์ขึ้นมา จากนั้นก็เอาลิงก์นะมาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วใส่จำนวนหรือปริมาณที่การที่เพิ่มเข้าไปได้เลยตรงนี้ผลการสัก100ก็ใส่100เข้าไปนะจากนั้นไปใส่การคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย โดยการกดสั่งซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าระบบนับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะตัวนี้ก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วเองก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณชมได้เลยนะครับก็เข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลยนะฮะ ก็จะมี ID และบริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะส่วนตัวนี้เป็นลิงก์นะที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบได้เลยนะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะส่วนตรงนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับบอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับตัวนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้เราอยู่นะก็ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลยนะครับหรือต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางก็จะมีสแกน QR Code นะโอนเงินนะแนบซีฟนะครับแล้วก็ชิวเพย์นะจะมีหลายช่องทางให้เราเลือกด้วยนะชิวเพย์ตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับจะมี TrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆเข้ารวมด้วยนะครับก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย ต่อมาจะเป็นอั่งเปาเน็ตแล้วก็คริปโตนะก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะคริปโตตรงนี้ก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินนะพวกบิตคอยน์นะคริปโตก็สามารถใช้กันได้เลยนะครับ ส่วนขั้นตอนการดำเนินการแต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามกันไปได้เลยนะครับก็จะมีช่องทางการเติมเงินต่างๆนะครับก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยต่อมาจะเป็นประวัติการเติมเงินตรงนี้นะก็จะขึ้นมากับเราให้เห็นเลยว่าเราเติมเงินไปเมื่อไหร่นะ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้กันได้เลยนะครับหรือจะเลือกบริการทั้งหมดตรงนี้ก็ได้เลยนะครับจะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไว้แล้วสามารถเลือกใช้กันได้นะฮะ ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยก็เข้ามา Copy ลิงก์ตรงนี้ไปเลยแล้วแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมที่ใช้งานเว็บไซต์ได้ง่ายกันเลยนะครับส่วนด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาอ่านตรงนี้กันให้เข้าใจกันได้เลยนะครับต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และก็ระบบ iOS เลยหรือ Play Store กับ App Store นะก็สามารถเลือกดาวน์โหลดกันได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตัวนี้ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตัวนี้เลยก็คลิกเข้าไปเลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้กันได้เลยนะจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางแอดไลน์นะก็สามารถเลือกติดต่อกันได้เลย ต่อมานะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็จะเปิดขึ้นมาดูตอนนี้ครับยอดวิวของเราเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า ตอนนี้ยอดวิวของเราก็อยู่ที่24นะก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้เพื่อดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะฮะ ตอนนี้ยอดวิวก็ยังไม่ขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเว็บไซต์อยู่ในช่วงการดำเนินการหรือว่ากำลังประมวลผลอยู่ในนี้ครับตอนนี้เว็บไซต์ก็จะดำเนินการให้เราตาม rate เวลาที่เราเลือกไว้นั่นเองครับก็อดใจรอสักครู่นะ ตอนนี้ก็10นาที15นาทีก็อดใจรอสักครู่นะ ผมก็จะรอเหมือนกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็จะตัดมาตอนที่ยอดวิวนั้นเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยดีกว่านะฮะ เรากลับมาจากมาสักครู่นี้ครับตอนนี้ครับยอดวิวของเราเริ่มการเพิ่มมาให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือเพิ่มขึ้นมาเป็น200กว่าเลยนะแต่เต็มก็อยู่ที่24นะตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น224เลยนะถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยเนี่ยถ้ายอดวิวเพิ่มขึ้นมาเยอะเกินไปก็ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นการแถมของเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการได้ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานะในลิงก์ได้เลยนะจะได้เป็น search หายุ่งยากนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะก็ขอบคุณนะที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่นะคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีนะครับ